แม่กิ่งให้ดูภาพความน่ารักของเด็กๆตระกูลทองค่ะ ยามหลับไหลช่วงบ่าย ดูนะคะ ทองมณีนอนกอดน้องเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ดูนะคะกอดน้องโอ้ยนอนซุกกัน นอนซุกกันกอดกันเนี่ยค่ะ นอนกองกันอยู่หน้าประตูตรงแบบนี้ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะเด็กๆทองพูนแล้วก็มิ้วน้อย แล้วก็ทองมณีค่ะแล้วก็น้องออกมาละตอนแรกนอนซุกกอดกันอยู่ แต่ตอนนี้ออกมาละ อันนี้ก็สายฟ้า บางที FC บางท่านบอกว่าเด็กๆบ้านแม่กิ่งที่นอนกันนี่นอนเวลาไหน บางท่านก็ถามมานะคะ ก็เนี่ยค่ะช่วงบ่ายช่วงเย็น อู้ยชตุนของเรานอนแอบอยู่ตรงนี้คนเดียว ไม่อยากลืมตาเลยแม่ ยังง่วงอยู่ค่ะยังง่วงอยู่แต่ละคนแต่ละคน แม่กิ่งเข้ามาในบ้านเห็นพวกเขา นอนกองกันแบบนี้มันน่ารักดีก็เลยถ่ายถึงความอบอุ่นให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นค่ะ ในนี้ก็ไม่แพ้กัน ในนั้นก็ใครแม่ทองมา แม่ทองมากับทองมั่นค่ะ ลูกก็ตามแม่ไม่ห่าง บนชั้นนี้ก็ใครพี่ถุงทอง ถุงทองกับใคร ถุงทองกับน้องค่ะ นี่ก็ข้างบน แต่ละคนแต่ละคนนะคะ ดู <laughs> เวลาตื่นมานี่แสบมากๆกลุ่มนี้แต่พอเวลาหลับไหลดูนะคะ ดูท่านอนของทองมณี <laughs> เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ลืมตานิดๆนะคะแต่คิดว่าน่าจะหลับค่ะท่านี้ เป็นท่าที่ชัยโยโหหิ้วเหรอลูกฮะ เป็นท่าที่ชัยโยโหหิ้วในการนอน เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆค่ะลูกๆของแม่กิ่ง แอบถ่ายลูกๆหลับกันก็เลยต้องมาแอบถ่ายให้ FC ได้ดูได้เห็นยามหลับของพวกเขา ทำไมลูกทองอิน ทองอินเรียกแม่ตามเรียกแม่ค่ะ ครับทำไมล่ะลูก จะอ้อนอะไรมากมายเรียกทำไม ดู พอแม่ถ่ายรู้ตัวเอามือไปปิดตาละ ปิดตาปิดหน้าละไม่อยากให้แม่ถ่าย นอนพุงก็พุ้ยเขา ทองมณีเด็กนครสวรรค์ค่ะ เด็กๆพอเห็นแม่เข้ามาในบ้านก็เริ่มเนี่ยค่ะ เริ่มตื่นกันละ แม่ทองมายังไม่ตื่นดีเหมือนกันขอนอนก่อนแม่ ขอนอนก่อน สตูลของเราก็ยังไม่อยากตื่นเหมือนกันค่ะ ครับ ให้ดูทองอินอ้อนแม่ ดูทองอินอ้อนแม่นะคะนอนเคี้ยแม่อยู่นั่นแหละ ดู <laughs> กับ อ่างที่คุณเอกสิทธิ์เอามาให้ค่ะจริงๆต้องเอาวางไว้ในกรงนะคะอ่างนี้ แต่แม่กิ่งว่าแม่กิ่งจะไม่วางแม่กิ่งจะเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะเพราะดูแล้วเด็กๆชอบมานอนอย่างนี้กัน มานอนเกือกกิ้งกันอยู่บนนี้กัน จะเอาไว้อย่างนี้ค่ะให้พวกเขานอนกัน สตุลของเราไม่ยอมตื่นค่ะ สตุลของเราก็ไม่ยอมตื่นเหมือนกัน ง่วงจริงๆครับ ดูตามอ้อนเคี้ยขาแม่เขา ทำไมอะลูก อ้อนอะไรมากมาย ดูคนสวยดูคนสวยอุ้ยบิดไปบิดมาค่ะ สตูลของเรานอนบิดไปบิดมาพลิกไปพลิกมา ท่านอนของปุกปุยน้อยของเรา ดูนะคะแม้แต่ท่านอนของนางก็ยังน่ารักน่าเอ็นดู เห็นแล้วเอ็นดูค่ะ เอ็นดูกับท่านอนของนางสตูลน้อย น้องตัวเล็กก็นอนอยู่ในนี้คนหนึ่งค่ะ นอนในบ้านหลังน้อย งั้นคลิปนี้เราแอบดูเด็กๆนอน กันแค่นี้พอนะคะ ขอบคุณค่ะ